สงสัยมากว่าคำว่า Kappou มันคืออะไร แล้วมากุโระ Kappou จะเป็นอีหยังเลยนั่งกดถาม
ว่า
ChatGPT ตรงหน้าร้านเลยถึงบางอ้อว่าโอเคมันคือศิลปะในการปรุงอาหารของญี่ปุ่นเชิงลึกจากการที่เราไปกินร้านอาหารญี่ปุ่นทั่วไปเชฟจะปรุงให้คุณเห็นอยู่ตรงหน้าเลย
ก็ ต่าง เพราะ
ตั้งแต่การต้มนึ่งย่างมากุโระเนี่ยก็เชื่อถือได้อยู่แล้วนะฮะว่าเขามักจะให้อะไรที่มันมากกว่าราคาที่เราจ่ายไปเนาะอ่ะมาลองดูกันว่าจะเป็นยังไง
เลย และ
สลัดจานนี้ผมว่าก็เป็นอะโวคาโดสลัดแบบปกตินะ เน้นเรื่องของความสดของผักนี่แหละแต่ผมว่ามันมา
ครับ
special ก็คือจานนี้เนี่ยแหละปลาฮามาจิที่ผ่านการซูมิยากิ
แหละ
คือการย่างนิดนึงแล้วมันจะหอมมากทุกคน บวกกับซอสพอนสึนี่คือดีงาม แล้วก็จะมีพวกเทมปุระโรต้องชื่นชมว่าวัตถุดิบที่เขาใช้เนี่ยอย่างกุ้งนี่แน่นมาก
ก็
แล้วก็แซลมอนย่างแบบลงตัวรวมไปถึงราดด้วยอิกุระวัตถุดิบดีนี่มันมีชัยไปกว่าครึ่งจริง
แล้ว
แล้วที่ร้านมากุโระ
เจ
Kappou เนี่ยเขาจะเน้นพวกด้งนะทุกคนจริงๆ
เอา
ถ้าเกิดมากินกลางวันคนเดียวนะ ผมว่ากินด้งแบบเนี้ยจบอยู่นะทีนี้ถ้ามากินเนี่ยราคาจะเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกัน
อ่ะ
ผมน่าจะสั่งเยอะกว่าปกตินะ แต่ว่าถ้ากินแค่ข้าวด้งมันก็ ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทคุณภาพที่ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคมากๆยังไงมาลองกันกับมากุโระ
กับบา อ่ะ
Kappou ที่ชั้น ห้า เซ็นทรัลพาร์คนะครับ